ใครที่พูดแบบนี้ว่าเอ๊ะประเทศนั้นดีกว่าประเทศนี้ดีกว่าก็ไปสิไปอยู่ประเทศนั้น ผมว่ามันเป็นคำที่มันตลกมากเลยฮะประเทศไทยมันเป็นของทุกคน คุณจะมาไล่ผมได้ยังไงเพราะเรากำลังพูดเพื่อพัฒนาแต่ถ้าคุณไม่อยากจะอยู่ประเทศที่มันพัฒนาขึ้น คุณนั่นแหละควรจะไป <laughs> ไปอยู่ไหนก็ได้ไปเถอะ ก็เราต้องพัฒนาและ ไม่พัฒนาได้ยังไง นะฮะถ้าไม่พัฒนาเราจะจมปักอยู่กับที่เหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เรื่องอย่างเช่นการแจกเงินเนี่ย แจกในจำนวนไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งประเทศผมว่ามันแย่ <laughs> ก็ไปอยู่อเมริกาค่ะ <laughs> หมายความว่าไง เพราะฉะนั้นผมว่าบางทีเนี่ย <coughs> ถ้าเรามาศึกษาเรื่องสิทธิมนุษยชนสิทธิตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าโหมดนี้ให้ได้ เราก็จะสามารถเติบโต ไปอย่างยั่งยืนได้ ถามว่ารัฐบาลจะแจกเงินแบบนี้ได้ไหมสัก10 ปี มันก็แจกไม่ได้ แล้วที่สำคัญคือมันแจกไม่ได้ กับทุกๆคน ถ้าจะแจกผมแนะนำนะต้องแจกกับทุกคนรวยก็ต้องแจกจนก็ต้องแจกคำนี้มันจึงเป็นคำที่ว่ารวยจนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน นะฮะ อันนี้สำคัญจริงๆนะ ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลคิดยังไง แต่ว่ารวยจนเนี่ยมันเป็นสิทธิเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นใครได้อะไรก็ต้องได้ทุกคนไม่ได้บอกว่าคนรวยอยากให้นะแต่ถ้าเรายืนอยู่บนลอยืนอยู่บนกฎหมายยืนอยู่บนกฎ ทุกๆเรื่องเนี่ย <coughs> เราก็จะไม่ถูกใครละเมิด นะ อย่างเมื่อวันศุกร์ผมไปถ่ายรายการที่รามอินทรา เจอคนจน นะเจอคนจน เดินอยู่ริมถนนบ้านไม่มี อาศัยเขาอยู่ ข้าวไม่มีจะกิน ลำบากมาก ลูกไม่มีเมียไม่มีเป็นคุณลุงแก่ๆโทรมเชียวผมก็เลยเรียกให้มากินข้าว ก็ให้เขากินฟรีทุกอย่างฟรี อันนี้ผมไม่ได้พูดเอาความดีใส่ตัวนะ เพราะมันเป็นเรื่องจริงบางคนอาจจะอยู่ในนี้ด้วยก็ได้เพราะว่าผมไปดูโรงงานผลิตน้ำพริกผม เสร็จเรียบร้อย นอกจากกินฟรีทุกอย่างแล้วเนี่ยผมก็บอกที่ร้านค้านั้นเลยว่า ทุกกลางวันให้เขากินฟรีตลอด ถ้ามีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวมาเก็บกับผม นะฮะ ก็สั่งคุณลุงว่าทุกกลางวันคุณลุงมากินนะ จะกินเท่าไหร่ก็ได้กินให้เต็มที่ <coughs> นะกินเท่าไหร่ก็ได้จะกิน2จาน3จานกินให้เต็มที่ ก่อนกลับผมก็ให้เงินไปอีกนิดนึง คุณคิดดูสิว่า แล้วคนเหล่านี้ เขาจะเข้าถึงเงินที่รัฐบาลแจกด้วยวิธีอะไร เขาจะเข้าถึงเงินที่รัฐบาลแจกด้วยวิธีอะไร ในเมื่อข้อ1โทรศัพท์ก็ไม่มี ข้อที่2เว็บไซต์เป็นยังไงก็ไม่รู้จัก ข้อที่3 Wi-Fi อยู่ไหนก็ไม่รู้จัก ข้อที่4 4G 5G อะไรก็ไม่รู้จัก แล้วคนเหล่านี้เขาจะได้ จำนวนกี่พันบาทของรัฐบาลได้อย่างไร แต่เขามีบัตรประชาชนนะ เขาเป็นคนไทย นะฮะเพราะฉะนั้น นี่เป็นสิ่งสำคัญ คนนี้ไม่ใช่เป็นมีคนเดียวในประเทศไทย มีทุกถนนมีทุกอำเภอมีทุกจังหวัดอย่างน้อยๆเลยอ่ะผมมั่นใจจังหวัดหนึ่งไม่ต่ำกว่าหลายหมื่นคนคูณ77ผมว่ามีคนแบบเนี้ยเป็นล้าน ทั้งประเทศไทยนะ เป็นล้าน เพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมคนเหล่านี้นะ เพราะเขายังมี ID card มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยผมก็ถามแล้ว อ๋อแล้วไปรักษาตัวไปไง ไม่รู้จะไปยังไง ไปแล้วโอ้โหมันลำบากอ่ะ เอาเป็นว่าก็ช่วยหนึ่งอิ่มท้องวันนี้ไปก่อนนะแล้วทุกๆวันคุณลุงมาอิ่มท้องที่นี่ได้ทุกวันไม่ต้องเสียตังค์ อ่ะแล้วก็เอาเงินนี้ไปแล้วคุณลุงไปตัดผมไปโกนหนวด นะไปอาบน้ำอาบท่า บอกที่ร้านเขา นะ ว่า ถ้าคุณลุงมาเนี่ยมันมีห้องน้ำเนี่ยอาบน้ำอาบท่าให้เขาอาบซะหน่อย แล้วก็เลยบอกโรงงานน้ำพริกว่า เนี่ย เรียกมาคุยป้าติ๋ว ให้คุณลุงอาบน้ำอาบท่าให้สะอาดขัดสีฉวีวรรณตัดผมโกนหนวดแล้วเอาเสื้อยืดที่แจกเนี่ยให้แกใส่ แล้วก็รับแก ทำงานในโรงงานแต่อาจจะอยู่ในแผนก ล้างปลาล้างที่ทอดปลาสลิด หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ได้ มาอยู่ในแผนกปรุงหรือแผนกใส่อะไรอย่างเงี้ยเป็นแผนกเอาง่ายๆ แผนก labor ฮะ ก็ได้ละ 300-400 บาทต่อวัน คุณคิดดูสิแต่เราอ่ะจะเจอคนแบบนี้ได้ทุกวันเหรอเราก็ไม่ได้เจอนานๆเราจะเจอทีนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ต้องดูอ่ะคือรัฐบาลทั้งหมด และอีเงินที่แจกมันจะถึงคุณลุงได้ไงผมถามคำเดียว โถอย่าคิดนะครับว่า คนที่จนที่สุดมีเพียงแค่ไม่กี่คนและอย่าคิดนะครับว่าคนที่จนที่สุดของประเทศมีโทรศัพท์มือถือทุกคน มันเป็นไปไม่ได้ฮะ เข้าเว็บไซต์ยังเข้าไม่เป็นเลยแล้วจะไปกรอกอะไรไปคลิกตรงไหน มือถือก็ยังไม่มีเลยไม่ต้องคิดอย่างอื่นหรอกข่าวสารยังไม่เคยรับรู้เลย ถ้าคุณจะให้สิทธิเป็นของเขาเอาบัตรประชาชนไปเบิก ที่เขตไปง่ายๆส่งเงินไปรอเลยทุกอำเภอทุกเขต อย่างเงี้ยง่าย ไปเลย นะฮะไปเบิกตังค์เลยแล้วเอาตังค์ถือไว้แล้วไปกิน โครงการ50 50อะไรนี่ก็พังผมบอกได้เลยพัง นอกจากเงินจะกลับไปที่นายทุนขายของทุกคนได้มาก็วิ่งเข้าเซเว่นวิ่งไปก็วนกันอยู่อย่างเงี้ยไอ้50 50บางคนก็ไม่ได้ของไม่ได้ขาย มี ขอเป็นเงินสด สมมุติใช้ 1,000 ขอเป็นเงินสดสัก300 400แล้วให้สิทธิ์ไป 1,000 พ่อค้าก็เอาสิแม่ค้าก็เอาสิ ฉันได้กำไรของก็ไม่เสีย มันไม่ได้หรอกฮะ มันต้องคิดให้รอบคอบ ถ้าคิดให้รอบคอบระหว่างสิทธิ และความเป็นประชาชนยังไงทุกคนต้องได้ทัดเทียมกัน นะฮะก็อย่าไปว่ารัฐบาลเขาเยอะ นะฮะ <coughs> เราต้องเพิ่มพูนความรู้กันให้เยอะ ถ้ามีคนสนใจเราก็จะมาคุยกันอย่างเงี้ยบ่อยๆเพื่อให้ได้ความรู้ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัว เลือกตั้งครั้งหน้า เราจะได้ไปเลือกคนที่เราถูกอกถูกใจ หรือเราจะต้องมีแผนในการเลือกนะฮะ ดีกว่า เพราะคิดว่ารัฐบาลนี้จะอยู่ยาวจนหมดอายุครับ ถ้าให้ผมทายนะรัฐบาลนี้จะอยู่ยาว จนหมดอายุ นะฮะจนหมดอายุ อีกกี่ปีอะเทอมนี้4 2เหลือ2ปีนิดๆนะกลับมาที่แทมมี่นิดนึง เดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อน นะฮะ <coughs> คือที่ผมชอบคุณแทมมี่เนี่ยเนื่องจากว่ามันหายากมากๆนะ ที่เป็นผู้หญิงไทยนะลูกครึ่งไทยที่แบบ ได้เป็นที่สุดอะนะครับผมก็เลยว่าต้องขออนุญาตแบบเฮ้ยทำให้ผมต้องเข้าไปศึกษาเขาอะนะฮะเขาเกิดที่กรุงเทพมหานครนะคุณมันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมาก เขาเกิดที่กรุงเทพแล้วเขาเรียนที่กรุงเทพด้วยแต่เรียนโรงเรียนอินเตอร์แล้วก็ย้ายไปหลายๆประเทศตามคุณพ่อ ที่เป็นอเมริกันเป็นทหารอเมริกัน <coughs> คุณแม่เป็นคนไทย นะคุณแม่เป็นชาวเจียงใหม่นะเจ้านะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็ไปจบปริญญาตรี ตกระเหเร่ร่อนก็ย้ายไปเรื่อยๆ จบปริญญาตรีที่ฮาวายนะฮะจบปริญญาตรีที่ฮาวาย นะฮะ สาขารัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาวาย อันนี้ถือว่าตรง จบปริญญาโทจากสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันเนี่ยเก่งไหมเก่งนะจบจอร์จวอชิงตันมา จบสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์นะไม่ใช่ด็อกเตอร์เอาไปแจกฟรีนะไม่ใช่ด็อกเตอร์กิตติมศักดิ์นะไม่ใช่นะเรียนนะเรียนหนังสือเรียนจนได้เป็นปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ สาขาบริการประชาชนจากมหาวิทยาลัยคาเปล่าจบคาเปล่าด้วย คุณคิดดูสิ ตรีโทเอกจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของสหรัฐอเมริกา แล้วดาราไทยไปด่าเขาโอ้ เซ็ง นะฮะแล้วที่สำคัญคือ <coughs> นะฮะคุณผมเรียกคุณรัตดาดีกว่าชื่อจะได้เป็นไทยชื่อจริงคือรัตดา นะ เป็นคนที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับโลกเลยนะฮะเพราะเธอคือสตรีเชื้อสายเอเชียคนแรกที่ได้รับเลือกเข้าสภาคุณคิดดูสิมันเท่แค่ไหนและมีกำเนิดบุตรในขณะดำรงตำแหน่งนะฮะ และที่สำคัญคือเป็นคนพิการคนแรกที่ได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของประเทศอ่ะ <coughs> ปรบมือ สรรเสริญกันหน่อย